วันเลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์ 2569 ที่บ้านสายรุ้งหมู่ 4 สวัสดีครับ ผมอำพร พรหมโสภา ยูทูบเบอร์บางพลี ครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิป บรรยากาศ วันเลือกตั้งเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ
อ๋อวิดีโอ โอเคค่ะ ผู้ใหญ่ปิดหน้าทำไมเนี่ย
อ๋อฝุ่นเยอะ อยู่กับพี่ตำรวจ มืดมืด สวัสดีครับวันนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับวันเลือกตั้งสส ที่สายรุ้งวันนี้มี 3 หน่วย เดี๋ยวถ่ายให้ดูทีละหน่วย หน่วยที่ 14 หน่วยที่ 15 บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับหน่วยที่ 16 หน่วยที่ 16 นี่หน่วยที่ 15 สวัสดีครับ หน่วยที่ 14 ขณะนี้เวลา 11:30 น.นะครับคนก็ ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้หน่วยที่ 14 หน่วยที่ 15 หน่วยที่ 16 เวลา 11:30 เวลา 11:30 นาฬิกา 5:30 น.ครับ เวลา 15 นาฬิกา คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ยังมีคนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเรื่อยๆตอนนี้ก็ 15 นาฬิกา หน่วยเลือกตั้งที่ 16 หน่วยเลือกตั้งที่ 15 ส่วนจุดนี้หน่วยเลือกตั้งที่ 14 เวลา 16 นาฬิกา 16 นาฬิกา คนก็น้อยลงนะครับ 16 นาฬิกา ขณะนี้เวลา 18.10 18:10 นะครับกำลังนับคะแนนอยู่ ฝนตกนะครับ ที่โดมหมู่บ้านสายรุ้ง แต่ดีหน่อยมีโดมนะครับ มีโดมด้วยแล้วก็มีเต็นท์ด้วย มีโดมด้วยมีเต็นท์ด้วยครับ ฝนตกแต่ก็ไม่แรงยังไม่แรงเท่าไหร่ ฝนตก ฝนกำลังตก ฝนตก ให้ดูฝนหยดจากหลังคา ครับ ฝนตก เริ่มแรงนะครับฝนเริ่มแรง แต่ดีหน่อยที่สายรุ้งมีโดมนะครับมีโดมแล้วก็มีเต็นท์ด้วย ก็ทำให้การนับคะแนนไม่ฉุกละหุกนะครับ ก็นับไปเรื่อยๆ ครับ
บัตรดีไม่แสดงความคิดเห็น
ฝนตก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  ฝนตกฝนตกฝนตก ดีหน่อยมีเต็นท์ แล้วมีโดม
บัตรดีเบอร์ 9 ดีเบอร์ 2 บัตรดีเบอร์ 2 D 46 บัตรดีไม่แสดงความคิดเห็น บัตรดีไม่เห็นชอบ
เวลา 18.40 ก็คือ 18:40 น.ฝนหยุดตกแล้วครับแต่ยังลินอยู่ยังลินลินแต่หยุดตกแล้วแต่ตกลินลิน
บัตรดีเห็นชอบ
ก็ <coughs> นับ บัตรก็ใกล้เสร็จแล้วครับดูเหลือน้อยแล้วเดี๋ยวก็คงเสร็จ อ๋อเสร็จแล้วครับมี โต๊ะนี้หมดแล้ว
ไม่เห็นชอบ บัตรดีเห็นชอบ
หมดนะครับ เอายกให้ ยกให้คนดูข้างหน้าเห็นด้วยอ้าวหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับ โอเค